น้องเอาบ่กินบ่กิน ซื้อถิ่มไว้ไปส่งของส่งลานำปั๊ม ไปหนึ่งสองใบก็แล้วจ้ะ
มามากินข้าววันนี้ครับผม แล้วเขาไม่อีกไหม
ไผ่ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู้ขูสู้คนครับมานี่มาได้เวลากินข้าวแล้ว
มามาจ้ะ
กับก้อยเฮา มันนี่กะมาพบมาพ้อกับบ่าวเล็กกับสาวอึงคือเก่านะครับผม ในช่อง
วันนี้มาในสุด มาในสองบ่าวเล็ก-พาแซ่บ
ในช่องบ่าวเล็ก-พาแซ่บก้อยเฮามานี่ ก้อยดิบนะครับขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบด้วยครับผม จักมือหนึงนะครับบ่าวเล็กก็โดนๆกินเถื่อมาลุยกันเลยครับ
มาในสุดทำงานเลยมื้อนี้ อ๋อเขาจะเรียกเรียกเรียกงานอยู่ ก็เลยบ่ถอด ปกติเราสิถอดใส่เสื้อมักกะแลง มื้อนี้ยังบ่ทันแล้วงานอยู่
แซ่บตัวละโดนๆกินเถื่อนแซ่บนะครับ
แซ่บ
ถ้ากินดูมันบ่แซ่บ <laughs> สู้อย่าง ขนาดข้าวกรอบๆเลย อืม ไม่ไม่ อืมคือเหมาะเลย จะได้ยึดถังไปซื้อใหม่ได้นี่คือเหมาะคือเขาดอกเลยเดียว ซื้อถังน้ำแข็งดอกมันเนี่ย มันจังทนจังทาน
อะไรอยู่จักถังหนึ่งมันไปไปซอยเก่า
ซื้ออยู่ก้อยเฮ็ดเองแซ่บนะครับผม
เขาคือเป็นแบบเหนื่อยๆ
หนึ่งไม่ อืม สัตว์สองคนนี่มันโอ้ขมคักอ่ะ ขมน้ำกลนเลย
แซ่บค่ะว่า
นั่นบ่
ครับ
มันขมน้ำกลนเนาะ เบิดโทรไปบอกแต่ไหว
บ้านก็มี การเท่านี้ก็มี
มา
มันเฮ็ดแนวใด
ขอเราที่พกแท้มีพกแท้พก
เขาขาย
บ่
นี่แต่ไว้ซื้อ เพิ่นขายเด้ เอาสิเฮ็ดเป็นบ่
เมนูนี่โปแดง ตับหวานจ่วยนะครับ ตับร้านนี้หวานดีครับ
แดงว่ามันเคี้ยวหมากคือแม่เฒ่าเจ้าบ่
อืม <laughs> ยังว่าง่ายตัว
อืม ขึ้นพ่อเด้
มันคือกระเทียม คักเลย
แล้วเขามา โอ้ยไปบ่เป็นแล้ว
อ้าวลุยผู้เดียวเลยมัน
ผักบ่าวเล็กแต่มันหลายคัก
นกเปรี้ยว กินกับหยังก็แซ่บนะครับผักเปรี้ยว อืม ปิ้งไก่
แซ่บๆมันแซ่บ
คักเนาะ
แต่ว่าถ้าอื่นนั่น ช่วงนี้บ่ค่อยสู้เขาปานใด เขาบ่แซ่บ
ซึ่งมันอิ่มแล้ว มันนี้เฮ็ดสุดฝีมือนะครับผม สดอร่อยนี่ตับหวาน ตับหวานครับอัน ผ้าขี้ริ้วนะครับสามสิบกีบ คักคัก สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ อืม
ปกติข่อยสิสู้แบบ
ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลงมาแซ่บๆนำกันมัน ก้อยสดๆก้อยเนื้อสดๆนะครับ
อ้าว สู้งานตื่นแต่เช้าบอกพรุ่งนี้
มื่นตื่นตีสามเลยมื่น อืมนั่นจริงๆมัน โอ้คักๆพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวเนี่ยเกียร์เข้าไปบัดนี้ เนี่ยมันคักกว่าเก่า <laughs> มันเป็นสองสาวนะครับสองสาวนี่จวดอยู่
แม่นบ่ เมื่อกี้ก็สองสาวแม่นบ่
แม่น
มาไหวเนาะว่าไปซื้อสองสาวมากิน เผ็ดบ่บักพริก
พริกหวาน อ้าวอีกสักคำหนึ่ง มากินข้าวนำกันเด้อ ผู้ขี่รถอยู่ก็ได้ บ้านติดถนนนะครับ
ปกติละทางเขาหมู่บ้านนะคะกันละ
สร้างเขาหมู่บ้านข้างในเป็นหมู่บ้านนะครับ
อยู่หลังสอง สองทุ่มหมดเลย
อ้าวมานี่กะพ่อซ้ำนี้นะครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผมโบเบิร์ตนะครับเอาไว้ขัวกินมื้อเช้า ทำงานนะครับ อืม โอ้คือเพชรน้ำกลนถือน้ำแข็งให้เพชรเปิ้น
เพราะว่าเขาพริกยังก็บ่พริกหวาน
พี่ขวาน มื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ พี่น้อง ในเมนูแซ่บๆมาสู่กินให้ข้าวก้อยขมนะครับวันนี้ มื้อหน้ากะ รอติดตามรับชมนะครับสิมีหยังมาสู่กินแซ่บๆครับผม มื้อนี้เสียลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับทุกท่าน